ของเส้นใยกัญชงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวัสดุทางวิศวกรรมอยู่แล้วนะครับก็คือมีการนำไปประยุกต์ใช้กับในเรื่องของตัวอุปกรณ์นะครับที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับมาที่ตัวของกัญชงซึ่งกัญชงเนี่ยเขา มีการสนับสนุนให้เป็นตัวของวัสดุสำหรับใช้งานอยู่แล้วนะครับ
ตัวมันเองเนี่ยมันมีความเหนียวค่อนข้างเยอะเราก็เลยใช้เป็นการผสมผสานโดยใช้หลักการเดียวกับการทำคอนกรีตเสริมเหล็ก หลักการก็คือไอเนี่ยก็คือเหล็กเส้น ส่วนปูนก็คือเรซินเพราะฉะนั้นสองอย่างที่ผสมในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วมันจะทำให้มันทั้งแข็งทั้งเหนียวสามารถรับแรงได้ค่อนข้างเยอะ
จากการทดสอบลักษณะนี้ก็จะเป็นตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงระดับ สาม เอ กับปืน เก้า มม กับ สิบเอ็ด มม ซึ่งมีความแรงค่อนข้างสูง
ซึ่งตัวเนี้ยเราก็เอามาสลิดเรามาทำให้มันส่วนเล็กๆอ่าเป็นเส้นเส้น เราจะเรียกเส้นได้ก็ได้นะ เส้นเส้นใหญ่ที่ยาวแล้ว ความแข็งแรงมันสูงลักษณะตัวมันเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของความเหนียว เหนียวเหนียวแล้วมีการยืดตัวก่อนขาด เราเราเอามาทดสอบดูตัวเนี้ยอย่างที่เราทดสอบเนี่ยเฉพาะตัวมันเพียวๆก็ตัวมันก็สามารถกันกระสุนได้แล้วเราเอามาผสมกับเส้นใยกัญชงมันจะมีคุณสมบัติก็คือเรื่องของข้างหน้าก็จะเป็นแข็งข้างหลังจะเป็นแข็งเหนียวเพราะฉะนั้นมันจะรวมคุณสมบัติในการแข็งเหนียวตัวแข็งแข็งตัวแรกก็จะเป็นลักษณะการทำลายกระสุนอันที่สองก็เป็นการรับแรงการกระจายแรงแล้วก็สลายแรงหลังจากยิงไปแล้วเนี่ยข้างหลังจะต้องปูดไม่เกิน สี่สิบสี่ มิลหรือ สี่จุดสี่ เซนติเมตรเพราะว่าถ้ามันปูดเยอะกว่านั้นนะมันจะทำให้เจ้าหน้าที่หรือผู้สวมใส่เนี่ยเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตคือลักษณะการปูดของมันเนี่ยประมาณห้ามิล เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผู้สวมใส่จะไม่มีความรู้สึกกระทบกระเทือนอะไรเลยในส่วนของจุดที่เป็นอันตราย
เราเองเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเราใช้งบประมาณน้อยนะครับแล้วก็รวมทั้งการใช้งานเนี่ยก็คือเรามีการใช้วัสดุภายในประเทศเป็นหลักเทคโนโลยีของเราเอง
ทั้งสองอย่างนี้เป็นวัสดุเหลือทิ้งสิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือเราสามารถดึงเอาวัสดุเหลือทิ้งทั่วไปมันก็เป็นขยะพลาสติกใส่ในเกราะกันกระสุนมันก็จะเป็นอะไรที่ save ชีวิตคน นะครับส่วนตัวเนี้ย ตอนนี้ก็มีสองอย่างคือเผากับไปทำเป็นปุ๋ยนะครับแต่อันนี้เราก็ทำให้เกิดประโยชน์แทบจะเอาของฟรีมาทำแล้วที่สำคัญที่สุดคือ process ในการผลิตเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยลักษณะ process ผลิตเนี่ยเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรทันสมัยมูลค่าเป็นร้อยล้านไม่มีโน้ตฮาวที่ต้องลงทุนนักวิจัยผสมสูตรเคมีอะไรมหาศาลขนาดนั้นเราผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ ชาวบ้านที่ไหนก็ทำได้และทำได้ทุกที่ในเมืองไทยไม่มีข้อจำกัดอันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจมาก
เจ้าหน้าที่เขาเคยเข้ามา คุยกับเราเนี่ยแหละครับว่า เขาก็ต้องการความปลอดภัยเขาต้องการที่จะรักษาแต่ว่าตัวอุปกรณ์นะมีค่อนข้างจำกัด นะครับทำให้การใช้งานเองเนี่ย ไม่ครอบคลุม นะครับทีนี้ เมื่อเป็นลักษณะนี้ก็คือเขาก็สามารถที่จะ ปฏิบัติงานได้อย่าง มั่นคงมั่นใจมากขึ้น